ลำปาง ลำปาง หัวเสือ หัวเสือ พลังบำบัดไทย พลังบำบัดไทย สวัสดีครับ วันนี้เป็นรุ่นที่สามของการอบรมการใช้พลังบำบัดเพื่อดูแลผู้พิการและผู้ที่อยู่ในระยะประคับประคอง โดยสมาคมพลังบำบัดไทย ท่านดอกเตอร์วันวิไลกันเพชรให้เกียรติมาเป็นวิทยากรลุงแดงเองได้มาร่วมสังเกตการณ์แล้วก็ตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้เห็นในวันนี้อีกเช่นเคย ผลเป็นอย่างไรเราไปติดตามบรรยากาศกันนะครับ
ต้นปีป่วยเพิ่มอย่างนี้ทุกวัน ความฝัน มันคงจะจริงสู้ไป ไม่นานทุกคนก็คงพ้นภัย มุ่งมั่นใส่แมสกันไว้ภัยจะไม่มา
เส้นชัยไม่มาถ้าไม่ป้องกันนะ รางวัล มีให้คนมีวินัย
ขวากหน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรเกินใจเยียวยา
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา ไม่นานโคโรนา โควิดมา ก็กลับไป
ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา เลือกหลบหลีกเองก็ได แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจแพทย์ไทยแนะมา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา ทุกคน ช่วยป้องกันตัวเอง ชีวิต เรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า พี่น้องครับไหว ไหม บอกมา ไม่นานโคโรนา โควิดมา ก็ กลับไป มาตรการกักตัวบีบคั้น กายและใจอ่อนๆและหวั่นไหว แต่ก็มีเหตุผลสำคัญเพื่อให้ทุกคนปลอดภัย เย้
ต้องกลัวผักล้ม นี่คือต่อกระดูกนะแล้วก็นั่งขัดสมาธิเริ่มได้นั่งพับเพียบเริ่มได้ก้อนก้อนที่เขาข้าง
ก้อนที่เขาข้างขวาที่แรกจะใหญ่มากเลยค่ะและตอนนี้พอได้คืนได้ พลังงานพลังงานของอาจารย์
ไม่ บอกมา ไม่นานโคโรนา โควิดมา ก็กลับไป
ขอส่งแรงใจให้คณะแพทย์ไทย สู้ภัยโควิด เพื่อทุกชีวิตจะได้อยู่รอดปลอดภัย ตลอดไปครับพี่น้องครับ
ถึงจะเหมือนไกลไกลเหมือนใต้ล่าแต่ก็ฟ้าเดียวกัน ไกลเพียงกายไกลใจ เราใกล้กัน ดังเธอกับฉันเคียงไกล กำลังใจเรายังคงมั่นเรานั้นไม่เคยหวั่นต่อขวากน้ำขอให้เธอและฉันเติมกำลังใจสู้โควิด สิบเก้าไปด้วยกัน อยู่กับบ้านนะอยู่กับบ้านนะ รักฉันนั้นเพื่อเธอ คงจะไม่นานคงได้เจอกันเธอกับฉันเฝ้าคอย คอยวันคืนมามาอยู่ใกล้กันคงไม่นานเกินรอ
ชื่อหยัง ลุงตาอ่าก่อนหน้านี้เป็นจะได้
เรานั้นไม่เคยหวั่นต่อความ
ปวด นี่ไอเป็นเลือด
อ่าฮะ แล้วมือเป็นจะได้
มือนี่คือว่าข้างด้านขวานี่เป็นตั้งแต่แรก
นะฮะ
ปวดที่นั่นนะ
อ่าฮะ
ปวดเป็นบางครั้ง
อ่าฮะ
อ่า
อ่าฮะ
ถ้าข้างซ้ายนี่ก็โดนโดนเลย
อ่าฮะ
มันเลยประมาณสัก สามสี่นิ้ว
อ่าอ่า แล้วมันมันขยับไปได้เลยครับ
ขยับไปได้ครับ
ขยับไปได้เลย
ข้างด้านขวานี่ก็เหมือนกันนะที่เป็นนี่ก็ขยับไปได้
เป็นมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งโอ้นี่นี่ด้านขวานี่เป็นมาหลายปีแล้ว นี่รู้สึกว่าดีขึ้น
อันนี้ดีขึ้นแล้วเนาะ เอา อันนี้ดีขึ้นแล้วเนาะ อันนี้ดีขึ้นแล้วเนาะ
แล้วอาการหอบเหนื่อยตอนนี้มีไหมคะ
เบา
เบาลงเนาะ ดีขึ้นไหมมีมีไหมมีมีหอบมีเหนื่อยบ้างไหมตอนนี้ ไม่มีนะ มีไหมคะ ไม่มีแล้วเนาะ
นายบุญเลี้ยงตีเอ้ยครับมาได้มา อบรมตีคุณนายแม่วันนี้ครับ ผมก็ภูมิใจ ที่ว่าได้สิ่งที่ดีๆที่ได้เจ็บหัวเข่าแข้งขานี่ก็ มีอาการดีขึ้นเยอะ กว่าเก่าเดินก็ สบาย นั่ง ยองๆก็ได้ นั่งเข้าเปียบก็ได้นั่งสมาธิก็ได้ ครับวันนี้ผมก็รู้สึกดีใจมากภูมิใจมากที่ได้มารับความรู้จาก คุณนายแม่และก็วิทยากรทุกท่าน ที่ทุกคณะที่ได้มาให้ความรู้วันนี้ผมก็ขอขอบคุณคิดสิ่งใดก็ขอให้เจริญทุกสิ่งทุกประการเด้อคุณนายแม่และทางพร้อมคณะทุกสิ่งทุกประการนะครับ
ครับ
เหนียวเจ็บแขนเจ็บเหนียวเจ็บแขน
อ่าตอนนี้เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวนี้มันดีอะ ดีอะเอายาตานี่ดี นี่มาใส่ยาเดี๋ยวดีอะ มาปะกับ คุณนายแม่นี่ก็ดีดีใจจังเนาะ ดีทุกสิ่งทุกอย่าง ดีครับ ดีทุกสิ่งทุกอย่าง ขอ ท่าน พวกของท่านเจริญในอายุนะสุขภาพสุขสิ่งสุขประการเลยสาธุ
เออแต่ก่อนหน้าก็ปวดแข้งปวดขาเจ็บหัวตามัวตาฟาง เดี๋ยวนี้ก็มันดีมาแล้วครับ หายละเออหายแล้ว ขอขอบคุณมากๆครับ ครับ
เป็นจะได้
โอ้ก่อนหน้านั้นอย่างว่านะเจ็บหัวเขาในหัวเขาเนี่ยคือนั่งนั่งไงนั่งพับเพียบบันไดเลยอ่ะพอดีพลังจิตพลังอันของอาจารย์แม่ สื่อถึงได้ แต่นี่หายได้เลยนะครับ เดินได้สบายครับ
จะได้
เป็นเจ็บหัวเข่าเสื่อมมาเจ้า แล้วก็เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วเจ้าได้มานี่กับนายแม่นี่นะ ดีขึ้นแล้วเจ้า
โอ้ดีขึ้นจัดนักเจ้า
ก่อนหน้านี้เป็นจะได้
ก่อนหน้านี่โอ้ ลงรถอย่างนี้พอได้คือนี่ก็เงี้ยเงี้ยเงี้ยคือนี่สบายมากจิตใจเบิกบานนะก่อนนั่นมันสั่นฝึกนี่เจ้าปวดฝึกนี่ หน้าขานี่เดินไปไกลจะเหมือนไปได้เจ้า แขนจัดนักเจ้าเดียวนะ
เดี๋ยวไปเดียว
ก่อนหน้านี่ยกแขนกระบอกบ่ขึ้นนะ เนี่ยยังกระจันเจ้ายังแขนจะนักอ่ะ
อ่ะ เอาสู้
คงจะไม่นานคงได้เจอ
ๆโอ้โหยกมือยกไม้
กับฉัน
โอ้โห ว้าวสุดยอด
ก่อนหน้านี้มันมันปวดจ้ะมันขึ้นไอ้นี่ขึ้นมาได้ต้องมีคน พยุงขึ้นจ้ะแต่ตอนนี้รู้สึกดี ดีขึ้นแล้วก็ เอวนี่ก็บ่เจ็บละ
อืม ไรเด็ก
สาตีนรู้สึกดีแล้วเจ้า
ก่อนหน้านี้เป็นไงนะ
นักอะนักตีนสองเบี้ยงเนี่ย
อือฮึแล้วตอนนี้ล่ะ
นี่ดีอ่ะยังแขน
ดีขึ้นเลยเนาะ
เจ้า
ก่อนก่อนมานี่มันเป็นจะได
หูใครได้ยิน
อ๋อหูบ่ค่อยได้ยินอ่าแล้วตอนนี้เป็นไดห้อง
ใจดีมาก
อือฮะ
ชื่นอกชื่นใจ
อือฮะ
ใจ
ที่ว่าดีขึ้น
ก่อนหน้าก่อนหน้านี้เป็นอาการเป็นจะได
มันมันจะเจ็บจะปวด
ที่ไหน
ที่ ต้นขา
อือฮะ
ต้นขาแล้วลงมา หา
อ่าฮะ
แข้ง
อ่าฮะ
แล้วก็ ขึ้น หัว
อือฮึ
ตาพาง
อืมตอนนี้เป็นได
เป็นนี่นี่ค่อยยังชั่ว อืม แล้ว ที่ปวดเนี่ยก็ ค่อยยังชั่ว
อืม
เดินได้ดี
อืม
ตอนนี้ดีขึ้นนักแต่เจ้า
ก่อนก่อนหน้านั้นเป็นจะไดมาครับ
ก็มันเจ็บแข้งเจ็บขานี่เดี๋ยวนี้นี่ดีขึ้นนักที่มานี่ดีดีนักละเจ้า ดีดีขึ้นนักละเจ้า ขอบคุณที่หน้าหมุนที่ว่ากลัวเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนึกกลัวจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้มาหาอาจารย์แม่นี่มาได้มาอบรมนี่พ่อว่าดีขึ้นละเจ้า ดีขึ้นจัดหนักละเจ้า
เจ้าเจ้านางสงกรานต์วรรณแก้วนะเจ้าเป็นอสมมา ร่วมอบรมกับสมาคมพลังงานบำบัดเจ้าและเจ้าก็เป็นคนไข้คนหนึ่งได้ผ่าตัดสมองเป็นเนื้องอกในสมองนะเจ้าแล้วก็ได้มา มีความรู้แล้วก็จะได้เก็บเอาไปบำบัดปฏิบัติ ดีขึ้นเจ้าตอนนี้วันนี้มาก็ได้มาบำบัดก็ดีขึ้นแล้วเจ้า
ก่อนหน้าอาการเป็นจะได
ก่อนหน้านี้ก็มีอาการที่ว่าตามัวตาฟางแล้วก็มีชา อันอยู่ฝั่งซ้ายที่ผ่าตัดนะเจ้าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเจ้าขอบคุณเจ้า
ศรีรักจันนาเจ้าเป็นตัวแทนอสมนะเจ้า เอ่อวันนี้ก็มาตัวผู้ป่วย การของหมู่บ้านนะเจ้าก็ตอนขามาก็ เพลียกันขึ้นมาเลยล่ะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าคนไข้เพิ่นก็มีอาการดีขึ้นนะเจ้าเดินได้คล่องตัวจากใจไม้เท้าไม้เท้าเดินขึ้นมาแล้วก็ต้องช่วยพยุงเปิ้นเนี่ยเปิ้นก็เดินได้คล่องตัวขึ้นคนที่อันกระดูกกงกดหักนะเจ้า ก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยคือคนไข้มีอาการดีขึ้นใช้ชีวิตประจำวันได้สะดวกสบายขึ้นมีความรู้สึกว่าเป็นอย่างที่ดีเจ้า
จันทนาที่แก้วเจ้า ก็มานั่งฟังคุณนายแม่นี่ก็คือ มีจื่อจากรพสตมาให้มาอบรมปวด ก่อนหน้านี้ก็คือปวดสะโพกลงขานะเจ้า มาอบรมก็รู้สึกหายไปเลยเจ้า สะโพกลงขาเจ้าหายวิทิ้งเลยเจ้าในวันนี้เจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวราชนีวันเตมะนะคะ เป็นอสมค่ะ วันนี้ก็มา กับคนไข้นะคะ ตอนแรกก็ไม่น่าไม่ไม่เชื่อนะคะ ที่สิ่งที่ว่าจิตสามารถบำบัดได้หรือเปล่า แต่พอได้เห็นกับตาตัวเองก็เชื่อค่ะ คือจากคนไข้ที่ลุกไม่ได้ เดินไม่ได้ นั่งไม่ได้ เขาก็สามารถทำได้ ปฏิบัติได้ตามคำสั่งค่ะ ขอบคุณนายแม่นะคะ ที่ช่วยให้บำบัดจิตส่งผลให้ร่างกายจากที่เดินไม่ได้หรือว่าทำอะไรไม่ได้ก็ดีขึ้นดีใจค่ะ แล้วก็จะนำไปปฏิบัติกับคนไข้คนอื่นๆด้วยค่ะ
เรามีคงจะได้เจอกันบุญเรามีคงจะได้เจอกัน
เข้าเนี่ยอย่างตึกตอน
รถจักรยาน ไปทุกถิ่นสถานไปทุกถิ่นสถานรถจักรยานไปต้องกันไหมเธอ ใจมันไปกันหน่อย ค่อยๆเป็นจะปาดความร้อน ความร้อน
รักคือคำคำนี้ รักคือความอดทนทุกอย่าง ดูแลช่วยกัน รักคือความเข้าใจ รักคือยอมจะไปทุกที่ ไม่มีทิ้งกัน จากดวงใจฉัน ทุกวันให้เธอปลอดภัย ชีวิตต้องยังก้าวไป หัวใจเราร้อยรวมกัน
ตอนตอนมานะครับใช้ไม้เท้านะครับ
ส่งใจ
ตอนมาใช้ไม้เท้าตอนนี้เอาไม้เท้ากลับแล้วเห็นไหมขาแข็งแรงแล้วสุดยอดสุดยอด
ให้ ชี ห่วงเธอทุกวัน รักคือเธอและฉัน รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา เราไม่ทิ้งกัน
ครับและนี่ก็คือผลงาน ใจสั่งกายป่วยจริงๆคนเราถ้ามีความหวังมีพลังใจขึ้นมาโรคทางกายก็แพ้พลังทางใจและยิ่งได้พลังบำบัด จากอาจารย์ดรวันวิไลกันเพชรนายกสมาคมพลังบำบัดไทยยิ่งทำให้ผู้ป่วยมีกำลังใจและรับพลังที่ยิ่งใหญ่ไปดูแลสุขภาพก็ขอให้ทุกท่านมีความหวังและมีกำลังใจเราคนไทยไม่ทิ้งกันเราจะสู้ภัยโควิดโดยใช้พลังจิตพลังใจของพวกเราเพื่อทำให้เรามีพลังในการที่จะอยู่อย่างไรเพื่อที่ใจเราไม่ต้องไปทุกข์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับพี่น้องชาวไทยครับ ลำปาง ลำปาง หัวเสือ หัวเสือ พลังบำบัดไทย พลังบำบัดไทย